มันคือลมแท้ลูกพี่ อืม อืม บ่ได้สายหน่อยหนึ่งซะติ
เอ้ากำลังสิก่อขึ้นดินมันขาดบัวลง มันไป
มันก็ดินมันอมน้ำเนาะล่ะ
จ้ะ
มันบ่มีทางขึ้นทางใหม่ติ
เอาว่าสิไปทางพุ่นมันเลยเปลี่ยนอันว่ามาทางนี้
อืม
มาขอนแก่น
บัดมาก็บัดโอ้บัดขามาเรามานี่แม่นบ่
แม่น
ก็นึกว่าสิมาได้
มันไปมีแต่น้ำจืดๆอยู่
มันก็น้ำสาครับนั่นล่ะน้ำบ่แห้งจักเที่ยนั่นล่ะ สวัสดีครับอยู่กับออมสินออนทัวร์พี่น้อง คุณปู่จะ จกซ้ายนิดนึงนะพี่น้องเอ้ย ดินมันขาด บ่ไปเอาขอนมายัดบ่ลูกพี่ หาขอนมายัดก่อนบ่คือยังแยงยำแหงลงยังสั่น
ดินแข็งมันยัง
เสร็จแล้วคุณปู่ย้ายมาจากนู่น ย้ายมาว่าสิมาขึ้นนี่มีทางออกไปนี่ ทางออกไปนี่ มามาลมอยู่นี่ ขึ้นก็บ่ไปวันนี้
งาใหม่นะกดไปเลย มันก็น้อย เออท่านก็นั่นดีล่ะ เสาข้างเสาเฮียนอยู่
ต้องไม้ยาวเติบพุ่นแล้วไม้ซ้ำเสาเฮือนพุ่นแล้วไม่เท่าเฮ้อแล้วมาห้องยังสิไปได้
ก็ใส่กับต้นมะพร้าว
อือ
ที่ว่าต้นมะพร้าวใส่มาเนี่ย
แต่ไปฮอดพุ่นกระดินไปฮอดพุ่นดินก็แข็งอยู่
เออ
ฮอดทางหลังมันเนี่ยๆมันมันค่าทางหน้าวันนี้มันมันดันบ่ไป
ไปเนี่ยไปได้ฮอดแค่นั้นไปได้
ที่ขึ้นไปใช้บัด
ออกทางไม้เท่านั้นแหล้ว
ดินข้างขึ้นเทิงได้มันยังไปได้
ว่าแล้วคันขึ้นไปแล้วอยู่มันขึ้นไปใช้บัด
อ้อมแล้วพี่
ทางทางทางไป
ไปทางเยอะไปคางซาเท่านั้นไปคางซากับงานเขาอีกเขาแล้วไปคางซานะ ออกทั้งคือแล้ว ออกทั้งรถตาละว่าพุ่นน่ะคางเงื่อนพุ่น
ออกทาง
แม่นคัน
แล้ว
ออกทางนี้คันออกมุมซานี่แหงเสียงนี่ เพราะน้ำมันอมบ่ได้ทางใดก็ได้น้ำสาเพิ่นบ่ขาดจักเที่ยเนาะ
นั่นแล้ว
ดิ้นไปดิ้นมาทั้งหุ่นลงลงอีกแล้วลูกพี่ เออข้างหน้าลงอยู่ทางทางบน ตัวเดินมันบ่แรงบ่แห้งหรอกพี่ในพี่น้องมันเลยมันเลยนั่นมันเลยอยากไปยากแน่น้อย ที่จริงตัวเดินมันแห้งมันก็ขึ้นได้เยอะ แห้งดินแห้งจมลงเรื่อยได้ลูกพี่ ดินมันขาดลงไปเลย ดินมันขาดลงเลย ขาดลงข้างหน้านี่ขาดขาดลงข้างหน้านี่นี่มองดินมันขาด เฮ้ยมันเป็นใน สาอยู่ใกล้ๆนี่ ตัวเดินกับแป๊บว่าอยากย่าง อืม อืม หาขอนมาใส่ไหมเอารถไถมาหาลากขอนมา เสาเก่าเดี๋ยวมาเนี่ยมันลงรถ ไปลูกพี่ไปไปคุณปูไป ไปปูไปขึ้นไป ไปปูไปยังไม่อยู่นี่ ยังไม่อยู่ยังนี่ไปไปไป ไปปูไป ไปปูไป ไปปูไปไป มาเล่นนี่นี่เล่นนี่นี่โดนแล้ว อืม อืม ที่จริงตัวเดินมันแห้งมันบ่ค่าเลย ตัวเดินมันแห้งมันบ่ค่าเลย ตัวเดินมันบ่แห้งตัวเดินมันแห้งบ่ได้ค่าเลย มัน มือเศร้าไปน้ำตัวเดินดึงซอยได้มันก็ไปได้เท่านั้นตัวเดินบ่แห้งตัวเดินมันยางบ่ไปเลย เอาไว้ท่านี่ลูกพี่เอาขวานมาใส่บัดนี่
ชอบไปแล้ววันนี้ได้
แม่น
มีใจอยู่เขา
เดี๋ยวย่างย่างมาขาดบัวลงเลยเห็นบ่
อยากไปนี่โดนแล้ว
ฮะ
อยากไปนี่โดนแล้ว เรียนดีกันเลย
ที่แรกว่าเราเฮ็ดกึกกักกึกกักว่าเราเฮ็ดงานอยู่พุ่น
อ่า
บ่ได้แท้มันนั่นมา
ทีนี้เลย มากับหัวลม
อืม มันก็ดินคางสาคักเนาะก็อมน้ำบัดย่างบัดคักพุ่นแหล้ว
ปลาอะไร
แต่ว่าปีหน้ารถไถรถเกี่ยวเขาจะมาใกล้ก็แล้วกัน <laughs> รถเกี่ยวเขามาใกล้บ่ได้ดอกแถวนี้ พุ่นน่ะดินจกขึ้นมายังเป็นดินกะทิเสืออยู่ทางใต้ สิจกว่าสิจกลงไปแล้วเสียดินไม่ลงไปถมแต่ อืม ความสามารถเราหลายดอก ความสามารถเราหลายดอก เศร้าไปเศร้ามากพุ่นแล้วฮอดตาฟังพุ่นแล้วก็ดินจุ่ม ไปเบิดแล้วแถวนี้
รถหลัก
หน้าโซลาร์เซลล์ก็ลองมึงเสร็จแล้วหน้าโซลาร์เซลล์ เอาแน่ได้หน้าโซลาร์เซลล์ <laughs> เอาได้ลูกพี่จกไปจกมาคือยังแหงจกแหงเละแท้ จกไปจกมาเอาเจ้าของไปในหันขุดขี้ดินถมเจ้าของเลยติ แหงจกแหงเปียกเลยลูกพี่
เจียน ลงไปเจียน
ฮะ
ลงไปที่เจียน
โอ้ยมันบ่แก่นแล้ว มันบ่แก่นเด้อดินแนวนี้
โอ้
บ่บ่มีแก่นดินแนวนี้ แหงจกแหงเละบ่มีแก่นเลยบ่มีดินแก่นเลย
แจนอยู่ลงมาลงยาม
อืม สิเศร้าหาดินแก่นบ่มีเลย สิลงบ่ลูกพี่สิถอยลงมาติ โอ้ยอย่าว่าลงไปเถอะ ดินดินมันอิ่มน้ำไหมพี่น้องดินไม่ยุบข้างซ้ายเนี่ย นี่ ได้ซ้ายหน่อยหนึ่งคนเดียว ปูทางยางไม่ก่อน นาโซลาร์เซลล์นี่ไม่ธรรมดาเลยพี่น้องปล่อยน้ำทั้งทั้งปีเบิดปีเบิด เบิดแรงเบิดฝนปล่อยน้ำที่นี่น้ำอิ่มดีตะใน แต่ก็มีขาดอยู่ข้างซ้ายไงนี่นี่ นี่ซ้ายไม่แบบนี้ น้ำบ่ขาดจักเที่ยเนาะ มันก็ซึมออกมาให้หน้าทีเดียว ขาลงมาแกก็ลงมานี่ละนี่ลงมาทางนี่นี่แกก็ลงมานี่มามานี่ มันก็มาจกมาเฮ็ดงานนำมันนี่ มีงานรอบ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 ไป ไปเก็บสาหน่อยนี่แล้วนี่สาเก่านี่สาเก่าเก็บแล้วนี่ เก็บว่าสิออกเมื่อบัดนี้ นี่ ขากลับสิออกมาออกมาปองเก่านี่ละ มากระดินมาขาดที่นี่เลยนี่ คลิปนี้ยาวเลยพี่น้องเลยเจอตามต่อกันคลิปหน้านะ คุณปู่จะขึ้นได้ไหม รอลุ้นกัน สำหรับคลิปนี้เพียงนี้แค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะ สวัสดีครับ